ฝึกอ่านสระอึ โดยมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กออึกอกึก กออึกอกึก จออึกอจึก จออึกอจึก ดออึกอดึก ดออึกอดึก ตออึกอตึก ตออึกอตึก บออึกอบึก บออึกอบึก ปออึกอปึก ปออึกอปึก ออึกออึก ออึกออึก ขออึกอขึก ขออึกอขึก ฉออึกอฉึก ฉออึกอฉึก ถออึกอถึก ถออึกอถึก ผออึกอผึก ผออึกอผึก ฝออึกอฝึก ฝออึกอฝึก สออึกอสึก สออึกอสึก หออึกอหึก หออึกอหึก คออึกอคึก คออึกอคึก งออึกองึก งออึกองึก ชออึกอชึก ชออึกอชึก ซออึกอซึก ซออึกอซึก ทออึกอทึก ทออึกอทึก นออึกอนึก นออึกอนึก พออึกอพึก พออึกอพึก ฟออึกอฟึก ฟออึกอฟึก มออึกอมึก มออึกอมึก ยออึกอยึก ยออึกอยึก รออึกอรึก รออึกอรึก ลออึกอลึก ลออึกอลึก วออึกอวึก วออึกอวึก ฮออึกอฮึก ฮออึกอฮึก ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ กึก กึก จึก จึก ดึก ดึก ตึก ตึก บึก บึก ปึก ปึก อึก อึก ขึก ขึก ฉึก ฉึก ถึก ถึก ผึก ผึก ฝึก ฝึก สึก สึก หึก หึก คึก คึก งึก งึก ชึก ชึก ซึก ซึก ทึก ทึก นึก นึก พึก พึก ฟึก ฟึก มึก มึก ยึก ยึก รึก รึก ลึก ลึก วึก วึก ฮึก ฮึก